สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาเจอกันในห้องเรียนออนไลน์ของน้องอนุบาลเตรียมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆมาเจอกับคุณครูยุ เช้าวันพุธ ที่ 5 เดือนมกราคม พศ 2565 นะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูยุมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้รับชมได้รับฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูยุมีนิทาน ชื่อว่าต้นมีวินัย มาให้เด็กๆได้สนุกกันนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมเอ่ยว่าต้นมีวินัยอย่างไรบ้าง ค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วไปรับชมรับฟังนิทานพร้อมกับคุณครูกันเลยค่ะ
เรื่องต้นมีวินัย ต้นเป็นเด็กชาย แจ่มใสแสนซน แต่มีคนบ่นซุกซนมากไป ในห้องเรียนนั้น ต้นเบิกบานใจ คุยเล่นอยู่ใย ไม่ฟังคุณครู ถ้าต้นตั้งใจ จะได้ความรู้ ถ้าฟังคุณครู จะรู้มากมาย คุณครูให้ตอบ ต้นตอบไม่ได้ เด็กมีวินัย ตั้งใจดีกว่า ตกเย็นเข้าบ้าน ต้นนั้นเริงร่า ไม่สนใจว่าจะทักทายใคร มือเท้าไม่ล้าง วางกระเป๋าไว้ เมินการบ้านไป ใจห่วงแต่เล่น ของเล่นมากมาย กองไว้ทุกเย็น ต้นเก็บไม่เป็น ของเล่นปะปน วันนี้มองไป ไม่เห็นหุ่นยนต์ ต้นจึงคุ้ยค้น หุ่นยนต์อยู่ไหน ยิ่งค้นยิ่งวุ่น หาหุ่นยนต์ไป กองนี้ไม่ใช่ กองไหนกันหนอ นั้นเสียงดังโครม ต้นล้มตัวงอ สะดุดตัวต่อ ที่กองก่อไว้ ต้นจึงได้รู้ หุ่นอยู่ไม่ไกล เพราะไม่จัดไว้ วุ่นวายเจ็บตัว ของเล่นรอบกาย กระจายไปทั่ว คิดได้กลับตัว ไม่มัวรอรี เล่นเสร็จทุกครั้ง เก็บวางให้ดี จัดของเล่นนี้ เข้าที่ดีกว่า เมื่อต้นคิดได้ ก็ไม่รอช้า ก้มเก็บไปมา ดูน่ารักดี คุณแม่มาเห็น ของเล่นเข้าที่ เอ่ยชมทันที ต้นมีวินัย เก็บแล้วน่ามอง หาของก็ง่าย ทำบ่อยจึงได้ นิสัยที่ดี เพื่อนเพื่อนแปลกใจ ต้นใช่ไหมนี่ เล่นแล้วเก็บดี เป็นที่เป็นทาง คุณครูเห็นเข้า กล่าวชมเสียงดัง นักเรียนตัวอย่าง ช่างมีวินัย ทั้งเล่นและเรียน ต้นเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าวินัยทำง่ายทั้งนั้น เช่นกลับบ้านไป ไหว้สวยทุกวัน ล้างมือเท้าพัน ทำการบ้านไว ไม่ใช่แค่ต้น ทุกคนทำได้ ระเบียบวินัย เริ่มได้จากตน หากวินัยดี ทุกที่ทุกหน สังคมสุขล้น ทุกคนสุขใจ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ นิทานจบลงแล้วนะคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ ค่ะ เด็กๆต้องตั้งใจเรียน เด็กๆต้องมีวินัยเหมือนต้นนะคะ เด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้ว เด็กๆต้องเก็บให้เข้าที่ให้เรียบร้อย ค่ะ วันนี้คุณครูยุยังมีใบงานมาให้เด็กๆได้ทำกันอีกหนึ่งหน้านะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะที่จะไปดูใบงาน ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูใบงานของวันนี้กันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ ใบงานในวันนี้คุณครูยุจะให้เด็กๆฝึกอ่านตัวเลข 9 และให้เด็กๆใช้ดินสอ หรือว่าสีเทียนก็ได้นะคะ เขียนตามรอยประเป็นเลข 9 นะคะเด็กๆ เด็กๆมาฝึกอ่านพร้อมกับคุณครูยุกันก่อนนะคะ N 9 9 N 9 9 ค่ะ เด็กๆฝึกอ่านเสร็จแล้วให้เด็กๆใช้ดินสอหรือว่าสีเทียน ลากตามรอยประไปช้าๆนะคะ ลากตามรอยประ เป็นตัวเลข 9 ช้าๆ อย่าให้ออกนอกเส้น เด็กๆค่อยๆลากนะคะ เด็กๆลากตัวเลข 9 ข้างบนเสร็จ ให้เด็กๆลากตัวเลข 9 ข้างล่างด้วยค่ะ ให้เด็กๆทำครบทุกตัวเลยนะคะ เมื่อเด็กๆลากตัวเลข 9 เสร็จครบทุกตัวแล้ว ให้เด็กๆระบายสีตัวเลข 9 ด้วยนะคะ แล้วถ่ายส่งคุณครูยุด้วยนะคะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ เด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายส่งมาให้คุณครูยุตรวจด้วยนะคะ เด็กๆอยู่ที่บ้าน อย่าดื้ออย่าซนกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ก่อนออกจากบ้าน ให้เด็กๆสวมแมส สวมหน้ากากอนามัย ทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะคะ เว้นระยะห่าง และให้เด็กๆหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโรคโควิด-19 นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูยุขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ เจอกับกิจกรรมดีๆใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูยุขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย